สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอมอเตอร์ประตูรีโมทยี่ห้อโรเจอร์นะครับสามารถเปิดปิดทางโทรศัพท์ได้ครับมีเซ็นเซอร์ป้องกันอันตรายต่อผู้ใช้งานและคนข้างเคียงนะครับ ครับผม เราจะมาลองสาธิตกันดูนะครับว่าประตูรีโมทนี้ ใช้งานกันยังไงนะครับ ครับผมตอนนี้ผมกำลังโทรเข้าเพื่อที่จะเปิดประตูออกมานะครับ ประตูรีโมทนี้ถ้าสมมติว่า ในช่วงเวลาเปิดเนี่ยถ้าเราเดินผ่านหรือยังไงเนี่ย ประตูรีโมทจะ ไม่ตัดหรือไม่ปิดนะครับเพราะว่ามันเป็นการเปิด นะครับ เซ็นเซอร์ทำงานปกติครับแต่ก็คือไม่หยุดเพราะว่าตอนนี้เป็นการเปิดเพื่อที่ ประตูนี้ มันจะตัดเฉพาะช่วงเวลาปิดป้องกันการหนีบนะครับป้องกันการหนีบการเฉี่ยวชนนะครับ ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานแล้วก็ บุคคลข้างเคียงนะครับเผื่อใครไม่รู้เดินผ่านมาปุ๊บชนตุ้มเจ็บนะครับ ครับผมเราจะ มาลองทดสอบในการปิดดูนะครับว่า ตอนนี้ ประตูรีโมทเนี่ย มันจะตัดหรือมันจะใช้งานได้จริงยังไงเรามาลองทดสอบกันดูครับ นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะปิดนะครับ เนี่ย ประตูเริ่มปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับว่า มันเป็นยังไงว่า เซ็นเซอร์มันจะตัดยังไงหรือว่า
ไปเลยสองคนเลย
ประตูมันจะ ตัดยังไง หรือว่าเนี่ยครับ คือเนี่ยคือการป้องกันที่ดีที่สุด ของประตูรีโมทนะครับว่า ประตูเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือเซ็นเซอร์ป้องกันอันตรายนะครับ ประตูโรเจอร์ มอเตอร์ประตูรีโมทโรเจอร์เนี่ย เรานำเข้ามาจากประเทศอิตาลีนะครับ มีการรับประกันสินค้า และบริการอย่างทั่วถึงนะครับ สนใจติดต่อได้ที่บริษัทอิตาเลียน automatic gate Opener นะครับ เบอร์โทร 02-208-9910 แล้วก็เบอร์โทร 099-759-9199 นะครับ ครับผมสนใจติดต่อ ได้ที่เบอร์ 02-208-9910 แล้วก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งเบอร์ 099-759-9199 นะครับขอบคุณมากครับ